ปึ๊บ ใช่ มันเป็นก้อนใหญ่
อืม
น่าจะเป็นน้ำแข็งมือบด ถ้าต้องให้เขาเอายูนิคบด
อืม
ถ้ายูนิคบดจะละเอียดและสวยพอดี
พี่ฝนจะทำไง
แบบนี้ค่ะ เดี๋ยว อ่า พี่ชงเดี๋ยวฝนมัดให้ก่อน
อาจจะอย่างนี้
นี่ อันนี้คือสามเกือบพอดีนะคะ
เอาเอาเอางี้สี่ใช่ไหม
ใช่ ถ้าอีกนิดนึง
เอาสี่แก้วหนึ่งสอง
นี่ค่ะอันนี้ขวางลายถุงก่อน
แก้วละไอ้สามห้า
ปกติถุงอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ
สามห้า
ขวาง ขวางแบบนี้ ดึงตึง พับเล็ก พับเข้าพับออกแล้วแต่ถนัดนะคะ มีพี่ฝนคนเดียวพับเข้า <laughs> ส่วนใหญ่เขาพับออกก็จับจีบ ค่อยๆจับ
จ้าจ้าเดี๋ยวก่อนนะมันจะ
คนน้ำตาลให้ละลายก่อนใส่นมนะคะ
คนน้ำตาลแล้วกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราใส่นมไปแล้วน้ำมันเย็น มันจะ
อ๋อจ้าจ้า
ไม่ละลาย